วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของพระคัมภีร์ครับพระคัมภีร์หนังสือแห่งชีวิตพระคัมภีร์เป็นยังไงฮะเราอ่านพระคัมภีร์มีที่คริสตจักรก็เชิญชวนพี่น้องให้อ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมครับอย่าลืมอ่านพระคัมภีร์ให้จบนะอะไรประมาณนี้นะครับและพระคัมภีร์เป็นยังไงหนังสือแห่งชีวิตเป็นอะไรเป็นหนังสือที่มีประโยชน์กับเรายังไงบ้างนะครับในฮีบรูบทที่4ข้อ12เนี่ยตอนนี้บอกว่าเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอและคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณ ทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูกและสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในจิตใจของเราได้ด้วยนะพระคัมภีร์นี้เป็นอย่างนี้เลยนะเป็นเหมือนกับดาบเลยนะครับดาบสองคมคมหนึ่งอีกคมหนึ่งนะมีสองด้านนะเวลาที่ใช้ดาบสองคมนี่สะดวกดีนะฮะแต่อีกเรื่องต้องระวังดีๆว่าดาบสองคมเนี่ยจะเฉือนเราเองก็ได้นะงั้นเวลาที่เราคุยถึงพระคัมภีร์เนี่ยพระคัมภีร์ก็เป็นเหมือนดาบสองคมอย่างนั้นแหละเอาไว้ใช้ในชีวิตของเราและชีวิตเราเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตเราตาม พระคัมภีร์ที่เขียนไว้ด้วยนะครับ ในมาระโกบทที่13ข้อ31ได้อธิบายบอกว่าฟ้าและดินจะล่วงไปแต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลยนี่เป็นสิ่งที่เขียนในพระวจนะพระเจ้าว่าพระคัมภีร์จะดำรงอยู่พระคัมภีร์จะไม่สูญหายไปพระคัมภีร์จะเป็นอะไรที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะครับพระคัมภีร์เขียนมานานมากนะครับแล้วก็มีการสะสมความรู้อะไรมามากมายนะครับเขียนจนกระทั่งเราได้พระวจนะพระเจ้ามาแล้วเวลาเขียนเนี่ยพระคัมภีร์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยนะยังไงอย่างนั้นเลยนะครับกี่พันปีก็มาอย่างนั้นเลยนะครับ พระคัมภีร์ได้อธิบายไว้ว่าพระองค์เปรียบเทียบเป็นอะไรบ้างนะเพื่อให้พี่น้องเข้าใจว่าพระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบตัวเองเป็นอะไรอันที่หนึ่งครับก็คือเปรียบเทียบว่าเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ มัทธิว4ข้อ4นะครับ พระองค์ตรัสตอบว่ามีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่ามนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียว ไม่ได้แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า พี่น้องพระคัมภีร์เป็นเหมือนดั่งชีวิตอย่างนี้แหละครับนะเป็นตัวช่วยให้เรามีอาหารฝ่ายวิญญาณ นะครับร่างกายต้องการอาหารฉันใดจิตวิญญาณเราก็ต้องการอาหารหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณเราฉันนั้นเวลาที่คุยถึงอาหารเนี่ยเราไม่ใช่กินวันเว้นวันใช่ไหมครับหรือว่าเรากินอาหารปีละครั้งอะไรเงี้ยคงไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป็นการกินอาหารทุกวันทุกวันตามเวลาที่เป็นอยู่นะเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับการบำรุงเลี้ยงฝ่ายวิญญาณเราเติบโตขึ้นในทางพระเจ้านะครับอันที่สองก็คือว่าพระคัมภีร์เปรียบเทียบพระคัมภีร์เป็นตะเกียงส่องสว่างครับสดุดี119ข้อ105เนี่ยบอกว่าพระวจนะของพระองค์เป็นตะเกียง แก่เท้าของข้าพระองค์และเป็นความสว่างแก่ทางของข้าพระองค์นะครับก็อธิบายถึงความเป็นตะเกียงนะของ พระคัมภีร์นะครับพระคัมภีร์เป็นเหมือนตะเกียงสองเท้านะครับให้เรานั้นสามารถที่จะเดินทางไปได้แล้วเราก็ปลอดภัยในสิ่งที่เราเดินไปนะครับนั้นถ้าพี่น้องรู้พระคัมภีร์ยิ่งมาก ความสว่างของพี่น้องในตะเกียงก็จะยิ่งมากครับเราจะเห็นอะไรมากมายมหาศาลเลยนะครับแล้วเมื่อเราเดินไปในความเชื่อเราเราจะมีความมั่นใจเราจะมีความปลอดภัยในพระวจนะของพระเจ้าอย่างที่สองครับก็คือพระคัมภีร์เป็นเหมือนตะเกียงส่องสว่างครับอันที่3เนี่ยพระคัมภีร์เปรียบเทียบว่าพระองค์ว่าพระคัมภีร์เป็นเหมือนดั่งกระจกสะท้อนชีวิตด้วยครับยากอบบทที่1ข้อ23เนี่ยบอกว่าถ้าใครเป็นผู้ฟังพระวจนะ และไม่ใช่ผู้ประพฤติตามผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ดูหน้าของตัวในกระจกเงานะครับนั้นเวลาที่เราดูพระคัมภีร์เนี่ยพระคัมภีร์ก็เหมือนกระจกสะท้อนเราเนี่ยนะฮะสะท้อนให้เราเห็นตัวเองมากขึ้นว่าสิ่งนี้เป็นยังไงนะครับเพราะว่าพระคัมภีร์ไม่ได้เป็นเพียงแต่ผู้ฟังนะแต่ว่าพระคัมภีร์นั้นเป็นการประพฤติตามด้วยนะครับพี่น้องต้องเชื่อว่าพระคัมภีร์เป็นเหมือนกับกระจกที่เราเห็นตัวเองแล้วเราก็จะเอาไปปฏิบัติตามนะครับตัวอย่างง่ายๆนะพี่น้องสมมติว่าเราเห็นว่าพระคัมภีร์บอกว่าเราควรจะมาคริสตจักรนะฮะควรจะมาร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องอย่างเป็นประจำไม่ขาดนะฮะนี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์เขียนแล้วเราเผอิญเรากำลังลังเลอยู่เลยจะมาโบสถ์ไม่มาโบสถ์ดีนะฮะพี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ก็สะท้อนเราเราก็กลับมาปรับปรุงตัวเอาละวันนี้ต้องฮึดหน่อยละวันนี้ต้องมาโบสถ์หน่อยวันนี้ต้องมาร่วมสามัคคีธรรมกับพี่น้องในกลุ่ม life group นิดนึงเลยนะครับนี่ก็เป็นพระคัมภีร์ก็ใช้อย่างนี้เวลาที่มองพระคัมภีร์เป็นกระจกสะท้อนชีวิตนะครับ แล้วก็พี่น้องครับ มีข้อแนะนำในการอ่านพระคัมภีร์ครับว่าเราอ่านพระคัมภีร์ในภาคปฏิบัติเนี่ยอ่านยังไงบ้างนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่าเวลาอ่านพระคัมภีร์เนี่ยนะพี่น้องเราควรอ่านแบบค่อยเป็นค่อยไปครับช้าๆค่อยดูค่อยๆอ่านค่อยๆซึมซับ แต่ละบทแต่ละความแต่ละเรื่องแต่ละราวนะครับจะช่วยเราได้มากทำให้เราได้มีความซาบซึ้งในทางของพระเจ้ามากขึ้นแล้วอ่านพระคัมภีร์เนี่ยอ่านสักรอบหนึ่งก็ดีนะครับอ่านพระคัมภีร์ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึง วิวรณ์นะครับอ่านสักหนึ่งรอบนะครับพระคัมภีร์เดิมพระคัมภีร์ใหม่อ่านสักหนึ่งรอบนะครับเห็นภาพใหญ่สักรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยๆอ่านเจาะรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้เพื่อให้เกิดความซาบซึ้งใจแต่ว่าค่อยๆอ่านครับไม่ต้องรีบร้อนนะครับอ่านพระคัมภีร์อย่างนั้นนะครับอันที่สองเป็นคำแนะนำก็คือว่า ตั้งใจค้นหาสิ่งที่พระเจ้าปรารถนา ให้เราเปลี่ยนแปลงให้เราประยุกต์ในชีวิตส่วนตัวนะครับมีอะไรไหมในพระคัมภีร์ที่เราอาจจะต้องประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้มากขึ้น1โครินธ์เนี่ยบทที่6ข้อ19ถึงข้อ20เนี่ยได้พูดถึงตอนหนึ่งไว้บอกว่าท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายของพวกท่านเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตอยู่ในท่าน ผู้ซึ่งพวกท่านได้รับจากพระเจ้า ท่านทั้งหลายไม่ใช่เจ้าของตัวท่านเองเพราะว่าพระเจ้าทรงซื้อท่านด้วยเวลาด้วยราคาสูงฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิดนะพระคัมภีร์ก็ได้พูดถึงเรื่องร่างกายใช่ไหมฉะนั้นเนี่ย สิ่งนี้ประยุกต์ยังไงเนี่ยพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรนะครับพระเจ้าอาจจะบอกเราก็ได้ในตอนนี้บอกว่าเราจะต้องดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะครับดูแลร่างกายจิตใจจิตวิญญาณนะครับอาจจะต้องไปออกกำลังกายมากขึ้นนะฮะอาจจะต้องไปลดน้ำหนักมากขึ้นนะครับอาจจะต้องทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นนะครับพระเจ้าอยากให้เราดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็มีตอนนึงนะครับ ใน1เปโตรบทที่4ข้อ3บอกว่าจงให้เวลาที่ผ่าน ไปแล้วนั้นเพียงพอสำหรับการทำสิ่งต่างๆที่คนต่างชาติกระทำนั่นคือการปล่อยตัวตามราคะ ตาม ความใจปรารถนาชั่วการเมาเหล้าองุ่นการเลี้ยงกันอย่างถึงใจการกินเหล้าวุ่นวายแล้วก็การไหว้รูปเคารพอันเป็นสิ่งที่น่าพึงรังเกียจพี่น้องพระคัมภีร์สอนเราบอกว่าเราต้องเลิกทำบาปเลิกพึงพอใจกับชีวิตเดิมๆนะครับนี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์มาหนุนใจเราแล้วเวลาที่เราอ่านพระคัมภีร์เจออย่างนี้นะฮะถ้าเราตอบสนองทันทีครับประยุกต์ทันทีนะฮะว่าตอนนี้เรามีอะไรไหมเราปล่อยตัวตามราคะตัณหาหรือเปล่าเราทำบาปเรายังชื่นชมกับความบาปหรือเปล่าบาปอะไรที่เรายังเป็นอยู่นะอาจจะกินเหล้าเมายาอาจจะเลี้ยงกันอย่างถึงใจนะครับลืมไปว่าชีวิตเรานั้นต้องเป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยนะครับมีรูปเคารพอะไรที่เรายังเคารพอยู่พี่น้องให้เราเอาสิ่งนั้นออกไปจากชีวิตของเรานะครับให้เรายึดมั่นพระเจ้าของเราเพียงผู้เดียวนะครับนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์อ่านแล้วก็ตั้งใจครับค้นหาน้ำพระทัยพระเจ้าค้นหาสิ่งที่พระองค์ปรารถนาให้เราแล้วเราประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราในชีวิตส่วนตัวของเรานะครับ อันที่3อยากหนุนใจพี่น้องเวลาที่มุมปฏิบัติในการอ่านพระคัมภีร์นะครับคือเวลาอ่านเนี่ยควรศึกษาเรื่อง หลักๆก่อนนะครับแล้วค่อยลงรายละเอียดต่อไปนะครับ มาระโก4ข้อ28บอกว่าเพราะแผ่นดินเองทำให้พืชงอกงามโดยขึ้นเป็นลำดับเป็นลำต้นก่อน ภายหลังก็ออกรวงแล้วก็มีเมล็ดเต็มรวงนะครับพระคัมภีร์ก็ได้เปรียบเทียบภาพอุปมาของพระเยซูนะครับบอกว่าเวลาที่ดูเมล็ดพืชเนี่ยเมล็ดพืชเนี่ยจะค่อยๆขึ้นมาเป็นลำต้นออกรวงแล้วก็เมล็ดข้าวเต็มรวงนะครับชีวิตเราก็เหมือนกันนะครับเวลาที่เราโตกับพระเจ้าเนี่ยเป็นการเติบโตที่ค่อยเป็นค่อยไปเป็นลำดับที่เติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะฮะเวลาที่อ่านพระคัมภีร์ก็อ่านอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับในเวลาที่อ่านพระคัมภีร์เนี่ยควรศึกษาจากเริ่มจากเรื่องหลักๆก่อนนะครับก่อนจะไปรายละเอียดนะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาที่พี่น้องเริ่มเข้ามาใหม่ๆเนี่ยอยากจะหนุนใจพี่น้องให้ศึกษาเรื่องราวพระเจ้าในเรื่องใหญ่ๆก่อนนะครับ เวลาที่เราเอาแผนที่มาดูนะฮะเราอยู่ในเมืองสักเมืองหนึ่งนะครับอยากให้เราต้องดูถนนสายหลักก่อนนะฮะดูหลักๆก่อนว่าเป็นถนนสายไหนเป็นหลักๆแล้วค่อยไปดูตอกซอกซอยนะครับเวลาอ่านพระคัมภีร์ก็เหมือนกันนะครับหาหลักให้จับหลักให้ได้ก่อนว่าหลักคืออะไรเราค่อยๆดูตอกซอกซอยรายละเอียดต่างๆแล้วเดี๋ยวจะประกอบภาพทั้งหมดรวมกันเป็นแผนที่เมืองทั้งหมดนะครับ อันที่4ก็คือว่า ตั้งใจเรียนพระคัมภีร์ในโปรแกรมที่คริสตจักรสร้างขึ้นครับ ในสดุดี119ข้อ97บอกว่าแม้ข้าพระองค์รักพระธรรมของพระองค์จริงๆเป็นคำภาวนาของข้าพระองค์ วันอย่างค่ำโอ้โหเป็นพี่น้องนี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ได้พูดถึง คนที่เขารักพระคัมภีร์นะเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะศึกษาพระคัมภีร์เพราะเขารักพระองค์จริงรักพระคัมภีร์จริงรักพระเจ้าจนกระทั่งอดไม่ได้ที่อยากจะรู้ว่าพระเจ้ามีมุมมองด้านนี้ด้านนั้นยังไงบ้างนะครับพี่น้องคริสตจักรเราก็สร้างโปรแกรมอะไรหลายอย่างนะครับเรามีชั้นเรียนพวอใช่ไหมฮะพระวจนะวันอาทิตย์หรือพวอเนี่ยก็เป็นพระวจนะพระเจ้าที่โบสถ์สร้างขึ้นอย่างเป็นระบบนะครับแล้วเราก็ยังมีการเลี้ยงดูติดตาม เลี้ยงดูจากพี่เลี้ยงเราด้วยใช่ไหมฮะพี่เลี้ยงก็มีโอกาสมีเรียนพระคัมภีร์ด้วยกันปรึกษากันอธิษฐานด้วยกันนะครับก็เป็นสิ่งที่จะเป็นประโยชน์มากในการสร้างชีวิตเราที่เราจะเดินติดตามพระวจนะพระเจ้าได้อย่างดีด้วยนะครับและที่5ครับก็คือว่าเมื่อมีคำถามให้สอบถามมายังพี่เลี้ยงหรือผู้นำในคริสตจักรผมเมื่อกี้พูดไปเกริ่นนิดนึงละสุภาษิต11ข้อ14บอกว่าเมื่อไม่มีการชี้แนะประชาชนก็ล้มลงแต่โดยมีที่ปรึกษามากก็มีความปลอดภัยนะครับคริสตจักรเรามีที่ปรึกษาเต็มไปหมดเลยครับพี่น้องครับถ้ามีอะไรที่เราสงสัยพระวจนะพระเจ้ามีอะไรที่ไม่เข้าใจพี่น้องปรึกษากันละกันปรึกษาพี่เลี้ยงของท่านปรึกษาผู้นำของท่านปรึกษาหัวหน้าของเรานะครับเราจะได้รับคำตอบที่ดีๆได้อย่างแน่นอนนะครับพี่น้องครับพระคัมภีร์เป็นพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่สร้างเราจริงๆในการเดินกับพระเจ้านะครับถ้าพี่น้องอยู่ในคริสตจักรพี่น้องจะได้รับพระวจนะพระเจ้าแต่ให้เรารับพระคัมภีร์ด้วยความเชื่อครับเหมือนอย่างที่พี่น้องเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าให้เราเชื่อถ้าพี่น้องเชื่อแค่ข้อเดียว เชื่อในสิ่งนี้เป็นประเด็นเดียวพี่น้องจะได้ชีวิตไปแล้วและพี่น้องได้รับแล้วอย่างบริบูรณ์แต่ถ้าพี่น้องเชื่อพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนนะครับถ้าพี่น้องเชื่อหลักการพระคัมภีร์อย่างที่สุดเลยนะฮะพี่น้องจะได้รับชีวิตอย่างมากมายอย่างแท้จริงด้วยนะครับใจพี่น้องให้พี่น้องได้ติดตามพระเจ้ารู้จักพระเจ้าอ่านพระวจนะพระเจ้าเป็นประจำอ่านพระคัมภีร์ทุกวันเฝ้าเดี่ยวทุกวันสุขสันต์แข็งแรงนะครับให้เรามีชีวิตกับพระเจ้ารู้จักพระเจ้ามากขึ้นอยากให้เราอธิษฐานเผื่อนะครับ ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานเผื่อพี่น้องที่มาฟังคลิปในวันนี้พระองค์เจ้า เรากำลังแสวงหาพระเจ้าและอยากจะรู้จักกับพระเจ้าอย่างมากมายอยากจะรู้จักกับพระคุณของพระเจ้าว่าพระองค์คิดยังไงในเรื่องต่างๆข้าแต่พระเจ้าทรงโปรดช่วยที่เราจะมีใจศึกษาพระวจนะพระเจ้าใจรักพระคัมภีร์อยากจะเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้าอยากจะเข้าใจพระคัมภีร์หลายๆข้อหลายๆตอนพระเจ้าขอทรงสอนเราทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดพูดกับเราทั้งหลายผ่านพระวจนะพระเจ้าเถิดพระองค์เจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับถ้าพี่น้องได้รับ สิ่งไหนที่เป็นพระพรนะครับที่เป็นประโยชน์พี่น้องสามารถเขียนคอมเมนต์อยู่ที่ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ และขอเชิญพี่น้องได้มีโอกาส subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ที่เป็นประโยชน์กับเราในการเดินกับพระเจ้านะครับนี่เป็นซีรีส์บทเรียนพื้นฐานอยากให้เราฟังซีรีส์นี้ให้จบบทเรียนนี้เลยนะครับเพื่อเราจะได้รับการเสริมสร้างอย่างครบถ้วนมั่นคงในพื้นฐานชีวิตคริสเตียนของเราครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับ